ฟาดได้ฟาดมาแล้วแม๊วแม๊ว@art อาจารย์ธนะวัฒน์สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะ ก็มาพบกันในวันอังคารที่ 25 มกราคมนะคะ แอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขดีๆเอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องนะคะ ก่อนไปรับชมทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ เราก็ไปดูแนวทางกันเลยค่ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของแม๊วแม๊วนะคะสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า2ตัวล่างตรงๆนะคะนั่นก็คือ92นะคะ เราก็ไปดูต่อกันที่1กุมภาพันธ์กันต่อเลยนะคะซึ่งงวดนี้แม๊วแม๊วก็ให้วิ่งรูดที่หลัก3นะคะต่อด้วยชุด2ตัวบนล่างซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข52 53 38 31และก็43นะคะวิ่งรูดที่3นะคะสำหรับแนวทางแม๊วแม๊วนะคะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเช่นกันนะคะก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ เราก็ไปดูต่อชุดต่อไปกันเลยค่ะซึ่งก็เป็นแนวทางของ @art นะคะซึ่งเราก็ย้อนหลังกันไป2งวดนะคะสำหรับแนวทาง @art 30 ธันวาคมก็ให้เข้านะคะ068 2ตัวบนนะคะ ต่อด้วยงวดวันที่17มกราคมก็ให้เข้า2ตัวบนอีกเช่นกันนะคะนั่นก็คือ59นะคะ เราก็มาต่อกันที่1กุมภาพันธ์กันเลยนะคะซึ่งก็จับคู่ให้แล้วนะคะก็ได้97นะคะ ก็เป็นตัวเลขตัวเดียวนะคะชอบก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันได้นะคะสำหรับ9779นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะคุณผู้ชมก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ไปดูชุดต่อไปกันค่ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์ธนะวัฒน์นะคะก็ย้อนหลังกันไป3งวดนะคะเริ่มตั้งแต่งวด16ธันวาคมก็ให้เข้า2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนะคะ58แล้วก็5225นะคะต่อด้วยงวด30ธันวาคมก็ให้เข้า2ตัวบน68แล้วก็2ตัวล่าง6336นะคะ แล้วก็งวดล่าสุดก็ให้เข้าทั้งบนและล่างอีกเช่นกันนะคะ9559แล้วก็2ตัวล่าง92ตรงๆนะคะ เราก็มาต่อกันที่งวด 1 กุมภาพันธ์กันต่อเลยนะคะ ซึ่งก็ได้ให้ตัวเลขมา 4 หลักนะคะ ก็คือหลัก 4 หลัก 3 หลัก 0 หลัก 5 นะคะ ก็จะอาจารย์ธนวัฒน์ก็จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 50 53 54 03 04 และก็ 34 นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเช่นกันนะคะ ก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ใครมีสมุดปากกานะคะ ให้เข้ามาแล้ว 3 งวดติดนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์ธนวัฒน์นะคะ ก็ตามต่อกันเลยนะคะ ตัวเลขไม่เยอะนะคะคุณผู้ชม จัดได้ก็จัดเลยนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะ แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ